สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทย ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับชุดเตรียมทำศึกในศึกฟุตบอลรายการ WAFF U ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยก็ได้มีการประกาศรายชื่อออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับโดยรายการนี้เนี่ยไทยจะไปแข่งที่ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับโดยรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ ยี่สิบสาม ปีนะครับก็มีทางโค้ชหระนะฮะอิสระ ศรีทะโรนะครับทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับโดยจะไปไล่เรียงรายชื่อกันเลยนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูนะครับโสวรวิทย์รักชาตินะครับธีรวุฒิสวนสันณัฐพัฒน์มากท้วมกองหลังครับวลิศชูทองชนพัฒน์บัวพันธ์พงศกรตีศาสตร์พลเอกมณีกรเจนเซ่นกฤษดานนทรัตน์ภัทรพลศึกษากิจกิติชัยใยดีวรินทร์จำนงวัฒน์นะครับกองกลางครับมีเสกสรรราตรีสิทธาบุญล่ากิติศักดิ์พุทธจันทร์สงครามสมุทรน้ำพึ่งณัชชาพรหมสมบูรณ์ธนดลขาวสะอาดขณะที่กองหน้าประกอบไปด้วยกันตพลคีรีแรงนะครับชิษณุพงษ์โชติ สิทธินันท์รุ่งเรืองชูคิดวันประภาพันธมิตรประพันธ์และพัทละสร้อยมาลัยนะครับทางโค้ชหระอิสระ ศรีทะโรนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนชุดนี้ก็ออกมาสัมภาษณ์หลังการประกาศรายชื่ออายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับก็บอกว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกสโมสรนะครับที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะฮะปล่อยตัวนักกีฬานะครับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับมาด้วยดีเสมอมานะครับแม้หลายรายการจะไม่ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์ก็ตามนะครับสำหรับรายชื่อทีมชุดนี้ส่วนใหญ่ก็ได้รับการยืนยันจากสโมสรแล้วว่าจะปล่อยตัวนะครับเพราะจะปล่อยตัวในช่วงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับสำหรับทีมชุดนี้นะครับรายชื่อถือว่าอยู่ในเบื้องต้นนะครับยังมีตัวหลักหลายรายที่ยังไม่ได้มานะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เต็มร้อย ทางเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงเรียกตัวมานะครับอย่างเช่นธีรศักดิ์ เผยพิมายนะครับและเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์เราอยากให้เขาฟิตสมบูรณ์มากที่สุดก่อนนะครับส่วนนักกีฬารายอื่นๆนะครับเราก็ยังมีเวลาเท่าที่ได้พูดคุยกับต้นสังกัดของน้องๆก่อนถึงในเดือนเมษายนหากสโมสรนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นก็พร้อมปล่อยตัวมารับใช้ทีมชาตินะครับในชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์นะฮะซึ่งก็เป็นรายการสำคัญนะครับในจุดนี้เราค่อนข้างเข้าใจสโมสรยกตัวอย่างในรายของอิรฟานดอเลาะชานรงค์พรหมศรีแก้วเจมส์เบลเลสฟอร์ดจุลธานเข็มดีและอนันต์ยอดสังวานหรืออีกหลายๆคนก็มีการพูดคุยกับต้นสังกัดทั้งหมดแล้วนะครับและจะมีโอกาสที่จะถูกเรียกเข้ามาอีกครั้งสำหรับทีมชุดนี้นะครับทางโค้ชหระอิสระ ศรีทะโรนะฮะก็มองว่าอย่างน้อยเราจะได้มีเวลาฝึกซ้อมร่วมกันอย่างต่อเนื่องในช่วงทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าเดย์และใช้ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นตัวทดสอบนักเตะเพื่อหาข้อบกพร่องต่างๆนะครับและยกระดับให้พร้อมมากขึ้น บางคนอาจจะยังขาดประสบการณ์และพอได้ไปทัวร์นาเมนต์นี้ก็อาจจะแข็งแกร่งขึ้นแต่แน่นอนว่าที่ผ่านมาเราก็ได้ทำการบ้านอย่างหนักนะครับและมีตัวหลักที่เราวางไว้แล้วซึ่งเราก็พร้อมยินดีเปิดรับทุกอย่างเพื่อที่จะพัฒนาทีมและไปให้ถึงเป้าหมายในการแข่งขันรายการนี้นะครับ สำหรับทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม นะครับจะลงเล่นในรายการ WAFF นะฮะ U จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสาม ปีนัดแรกพบกับเกาหลีใต้นะฮะที่อัลฟาเดย์ สำหรับทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ชุดนี้นะครับจะทำการแข่งขันฟุตบอล WAFF นะครับหรือรายการชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสาม ปีนะครับนัดแรกพบกับเกาหลีใต้นะครับที่อัลฟาเตสเตเดียมนะฮะ และในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับเวลา และพบซาอุดิอาระเบียในคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพัน สำหรับทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ชุดนี้นะครับจะทำการแข่งขันฟุตบอลนะครับ WAFF นะครับหรือรายการชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับนัดแรกพบกับเกาหลีใต้ U ยี่สิบสาม นะครับ ที่ซาอุดิอาระเบียในคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ในคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลา เที่ยงคืนนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับยังไงก็ติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับสำหรับทีมชาติไทยรายการนี้นะฮะก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมชาติไทยทุกชุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ